รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือ 30 นาทีสำหรับรายการที่ชื่อว่า Bright Talk กับผมวัชระ กรรณิการ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นรายการสดนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 เวลาขณะนี้ 17:05 นาทีท่านผู้ชมฮะวันนี้ 19 นี่เมื่อประมาณสัก2 เดือนที่แล้วเป็นวันเริ่มต้นของการจัดรายการ Bright Talk ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการจัดรายการฉลองครบรอบ 2 เดือนเต็ม 2 เดือนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรถามผมนะฮะจัดรายการสดเนี่ยเหมือนกับการเล่นฟุตบอลเลย นะฮะก็จะมีทั้งช่วงที่ top form แล้วก็ช่วงที่ ฟอร์มตกถามผม 2 เดือน ผมยังไม่ top form เลย เหตุผลนะฮะผมเปรียบเทียบง่ายๆช่วงนี้บอลกำลังฮิตใช่ไหมเปรียบเทียบอย่างนี้ คือผมเนี่ยเคยเล่นในสนามใหญ่ สนามฟุตบอลสนามใหญ่นะครับนั่นก็คือเคยจัดรายการประเภท 60 นาทีพอมาจัดในสนามเล็กๆที่ผมอยากเปรียบเทียบว่านี่คือฟุตซอลสนามบอลสนามเล็กนะฮะโต๊ะเล็กอ่ะซึ่งต้องจัดให้อยู่ในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยังต้องบอกว่ายังหาฟอร์มเก่งของตัวเองไม่เจอแต่ท่านผู้ชมฮะไม่ว่าวันนี้ ผมจะจัดรายการด้วยการ top form หรือ off form ไม่สำคัญผมบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะวันนี้ เรื่องที่ผมจะพูดจะคุยเนี่ยต้องถือว่าถ้าเปรียบเทียบกับฟุตบอลนะฮะเป็นแมตช์ชิงแชมป์แห่งทีมชาติของยุโรปเพราะว่าเรื่องราวจะเกี่ยวข้องกับ SME แล้วก็ใครบรรดาพี่น้องชาว SME เนี่ยใครที่ไม่มีตังค์วันนี้หาดูครับเพราะว่าน่าจะมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านให้ท่านผู้ชมได้ ให้ท่านผู้ชมที่เป็น SME นะฮะได้เสาะแสวงหาแล้วก็มีโอกาสงานนี้ผมบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับในเบรก2ผมจะคุยกับ แขกรับเชิญที่เป็นผู้จัดงานที่เกี่ยวข้องกับ SME ที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในรอบ 15 ปีของประเทศนี้งานนี้ชื่อว่า Smart SME Expo 2016 พักเบรกเถอะครับ